สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายด้วยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะ ครึ่งแรกของเดือนสิงหาคม คนที่คุณถอยออกมาประจำพลังงานของดาวศุกร์ดาวจันทร์ดาวอาทิตย์นะคะ ดาวจันทร์ถ้าคุณทราบราศีมังกรลัคนามังกร หรือผู้ที่เกิดเดือนมกราคม ถ้าคุณไม่ทราบ วันที่ที่คุณเกิด เอาละค่ะเรามาเริ่มพลังงานกันเลยนะ พลังงานแรกจะเป็นพลังงานของคุณนะคะมังกร พลังงานที่สองจะเป็นพลังงานคนของคุณ การอ่านพลังงานนะคะอ่านไพ่เนี่ย พลังงานสามารถสลับกันได้ เพราะว่ามันสามารถเกิดขึ้นได้ เพราะยังไม่ได้ดูดวงส่วนตัวของผู้หนึ่งผู้ใด สิ่งใดที่ไม่ได้สะท้อนถึงตัวตนหรือพลังงานของคุณหรือคนของคุณ อาจจะเป็นพลังงานของเพื่อนๆคนอื่นนะคะ ก็ปล่อยทิ้งไป มาเริ่มพลังงานกันเลยนะคะเอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะ ตัวตนพลังงานของคุณตอนนี้นะคะ Four of Swords เขามองคุณอย่างไร Knight of Pentacles Five of Cups และ Five of Swords ความรู้สึกของคุณตอนนี้นะคะ มังกร Four of Cups The Devil และ Temperance ตอนนี้นะคะ ความรู้สึกของคุณนะคะ ในพลังงานเนี้ย หรือจะเชื่อมโยงติดต่อสื่อสารไปถึงบุคคลคนนั้น คือคุณไม่ได้มีการติดต่อสื่อสาร มันเป็นการพักเบรกความสัมพันธ์ คุณไม่ได้คุยนะคะ คุณรู้สึกเหมือนว่า เหมือนใจ หรืออารมณ์ความรู้สึกของตัวคุณเองเนี่ยนะคะ เหมือนแบตเตอรี่มันอ่อน มันอ่อนล้าทางอารมณ์ความรู้สึก มันไม่ได้คุย มันเหนื่อย มันเหนื่อยใจ มันรู้สึกเบื่อหน่าย มันเป็นความรู้สึกที่รุนแรงนะคะ เหมือนว่าชีวิตเราไม่ว่าเราจะทานอาหาร เราจะกินข้าว หรือเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ มันเหมือนจิตวิญญาณมันเหนื่อยล้า มันอ่อนแรง มันไม่มีกำลังกายกำลังใจนะคะ มันอาจจะเกี่ยวกับจิตวิญญาณของเราที่รู้สึกเหมือนว่าไม่ได้รับการเติมเต็ม ตอนนี้คุณอ่อนล้าในอารมณ์พลังงานของคุณนะคะ มันเป็นการช่วงพักเบรก ไม่มีการกระทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง ไม่มีการพูดคุย ไม่มีการติดต่อสื่อสารใดๆทั้งสิ้นนะคะ ความสัมพันธ์ที่คุณไม่สามารถที่จะทำอะไรได้นะคะ มันเป็นการอึดอัด เราต้องยอมจำนนกับสภาพที่เป็นอยู่ตอนนี้นะคะ พลังงานของคุณตอนนี้นะคะ คือควรพักแบบนอนนะคะ นอนหลับพักผ่อน นอนหลับพักผ่อนจริงๆที่ถ้าเราไม่นอนมันก็ช่วยอะไรไม่ได้นะคะ เอาละค่ะ ทีนี้เรามาดูว่า เขามองคุณอย่างไร ตอนนี้นะคุณยึดเกี่ยวกับ ความมั่นคงของตัวเองดูแลตัวเองได้ดีนะคะมีเงินใช้จ่ายอะไรสิ่งนี้ยืนหยัดที่จะอยู่ในความเป็นโสดอย่างทรนงนะคะในอัตราตัวตนของคุณแต่ในสิ่งนี้มันซ่อนความขัดแย้งในความรู้สึก คุณหยิ่งทะนงในตัวตนของตนเองว่าฉันจะอยู่ได้โดยที่ไม่มีเขาเหมือนเมื่อก่อนที่ฉันเคยเป็นอยู่ แต่เมื่อเจอคนคนนี้นะคุณ รู้สึกว่ามันมีความรักที่ฉันอาจจะปกปิดซ่อนไว้หรืออาจจะเป็นความรู้สึกความรักจริงๆที่ฉันต้องการ แต่มันก็เป็นความขัดแย้งในใจของตัวเองที่ ฉันจะบอกกับตัวเองว่าฉันไม่เป็นไรฉันอยู่คนเดียวได้ฉันไม่ต้องการความรักมันเป็นความขัดแย้งในอารมณ์ของคุณนะคะคุณต้องการความรักแต่คุณบอกว่าเมื่อความรักมันไปไม่ได้อีโก้อัตตาตัวตนของเราก็เลยทำให้เราไม่อยากจะมีความรักเพราะความรักมันทำให้เราไม่สดชื่นเบิกบานเหมือนที่เราเป็นอยู่ตอนนี้มันเศร้าเสียใจเหมือนไม่ได้รับแบตเตอรี่พลังงานจากอีกฝ่ายหนึ่งเมื่อเขาไม่อยู่ไม่ได้คุยฉันก็รู้สึกเหมือนว่าอยู่ไม่ได้ ฉันจะยืนหยัดอยู่ได้ด้วยตนเอง เหมือนคุณจะกลับเหมือนคุณโสดเหมือนคุณเป็นม่ายที่สตรองอะไรสิ่งนี้นะคะเขาก็มองสิ่งนี้นะคะ เป็นแบบนี้มีความขัดแย้งมีความไม่เข้าใจนะกับอารมณ์ตัวตนของตนเองและคุณก็คิดว่าฉันไม่สามารถจัดการได้เกี่ยวกับเรื่องความรักแล้วก็ฉันเหมาะที่จะอยู่เป็นโสดนะเขามองคุณสิ่งนี้เคยผ่านปัญหาความรักความสัมพันธ์ที่เสียใจมา หรือคุณกับเขามีปัญหาทะเลาะกันมาแล้วก็เลยคิดว่าไม่ต้องการความรักจากเขาอีกแล้วหรือไม่ต้องการความรักจากคนอื่นๆนะคะอะไรสิ่งนี้คุณจะอยู่ได้ด้วยตนเองคือเป็นคนที่เป็นผู้หญิงที่คิดว่า ฉันสามารถจัดการดูแลตัวเองได้ทั้งหมดไม่จำเป็นจะต้องมีผู้ชายหรือคนคนนั้นของคุณนะคะหมอก็มองเห็นถึงสิ่งนี้ในไพ่ที่มันบอกเนาะ ความรู้สึกของคุณตอนนี้มันเป็นความรู้สึกของความเบื่อ ความเบื่อที่เกาะกินในใจความเบื่อที่ตัวเองอาจจะเคย นะการยื่นไมตรีให้บุคคลอื่นนะคะความไม่พึงพอใจถ้าบุคคลอื่นมาสนใจคุณหรือยื่นไมตรีให้คุณคุณก็รู้สึกว่า มันไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการมันไม่ใช่คนคนนั้นที่คุณต้องการอาจจะมีคนหลายคนมาชอบหรือมาสนใจคุณแต่คุณก็รู้สึกว่าให้เขาเป็นแค่เพื่อน คุณชอบคนยาก คนที่คุณชอบตอนนี้นะคะก็น่าจะหันหลังให้คุณไปหรือคุณหันหลังให้ไม่ได้สนใจเรื่องความรักความสัมพันธ์ ตอนนี้นะคะคุณอยากให้ความเปลี่ยนแปลงนี้มันออกไปจากชีวิตของคุณ เช่นความขัดแย้งที่หมออธิบายก่อนหน้านี้ในสิ่งที่เขามองตัวตนของคุณ นะอัตตาอีโก้หรือบางคนก็คือคุณและเขาพูด กันคนละภาษาในการสื่อสารนะวัฒนธรรมหรืออะไรก็แล้วแต่หรือมุมมองเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะคะ ที่มันมีบริบทอะไรต่างๆนะที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้นะคะมันไม่สมหวัง ตอนนี้ความรู้สึกคุณอยากได้รับการเปลี่ยนแปลง นะไม่อยากมีความขัดแย้งกับตัวของตัวเองอยากจะควบคุมอารมณ์ตัวเองแหละก็คือคุณไม่สามารถที่จะ เหมือนโทรหาเขาหรือง้อหรืออยากจะให้อะไรสิ่งนี้เกิดขึ้นนะหรือคุณอยากจะทำแต่คุณจะไม่ทำ เพราะว่าเราก็ต่างคนต่างมีอีโก้หรือก็รู้สึกว่าตัวเองก็มีดีไม่จำเป็นจะต้องง้อหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างแต่คุณแค่รู้สึกว่าฉันไม่อยากจะสู้กับอารมณ์ของตัวเองในความที่ฉันรู้สึกเศร้าเสียใจหรือไม่สบายใจที่มันไม่มีคนนั้นนะคะมันเหมือน ในความรู้สึกพลังงานแบตเตอรี่ในใจเราในจิตวิญญาณเรามันอ่อนแรง มันไม่สดชื่นมันไม่มีความสุขนะหมอมองเห็นถึงสิ่งนี้นะคะถ้าตรงอธิบายบอกหมอด้วยนะคะพลังงานนี้มันเข้มข้นนะคะความเบื่อ คุณอยากจะควบคุมอารมณ์ตัวเองหรือสมดุลพลังงานทุกสิ่งทุกอย่างคุณควบคุมได้ทำงานหาเงินหรือบุคคลอื่นที่คุณจะจัดการในชีวิตแต่อารมณ์ความรู้สึกของคุณควบคุมไม่อยู่ว่าคุณรู้สึกไม่มีความสุข นะมันอาจจะเป็นพลังงานที่สลับกันก็ได้ว่าคนนั้นอาจจะเคยดีกับคุณแต่คุณรู้สึกว่ากลัวกับความรักคุณก็เลยปฏิเสธ หรือพยายามเข้มแข็งว่าฉันอยู่ได้ด้วยตนเองฉันไม่ได้ต้องการเธอหรอกฉันอยู่มาเป็นโสดหรือเป็นม่ายมานานฉันก็อยู่ด้วยตัวเองได้นะคะผู้หญิงหรือผู้ชายที่เป็นมังกรอาจจะคิดสิ่งนี้ก็ได้ว่า ไม่อะฉันจะไม่หลงเสน่ห์ฉันจะผิดหวังเสียใจอีกเมื่อเธออยู่ไกลฉันเมื่อเธอห่างไป ฉันเกลียดอารมณ์ของตัวเองที่ฉันจะต้องคิดถึงหรือรักหรือ อยากจะให้เธอกลับมาอะไรสิ่งนี้นะหมอรู้สึกถึงพลังงานนี้ของคุณตรงหรือไม่ตรงนะคะบอกหมอด้วยเนาะมังกรนะ เอาละค่ะพลังงานของคุณมีตัวเชื่อมโยงก็คือราศีธนูแล้วก็ราศีมังกรนะคะแล้วก็มีพลังงานของราศีสิงห์ที่คุณอยากจะควบคุมสถานการณ์หรือ management ทุกอย่างหรืออารมณ์ตัวเองนั่นแหละให้มันเป็นไปอย่างใจต้องการ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูพลังงานคนของคุณนะคะมังกรหมอจะใช้ไพ่อีกสำรับหนึ่งเนาะ พลังงานคนของคุณนะคะคนที่คุณถอยออกมา ไพ่ของเขานะคะ Knight of Pentacles คุณมองเขาอย่างไร Seven of Wands Knight of Swords Seven of Swords ความรู้สึกของเขานะคะ Three of Pentacles Queen of Swords Page of Cups จริงๆนะคะพลังงานของไพ่เนี่ย ความสัมพันธ์เนี้ยนะคะ คุณอาจจะมองว่าเขามีบางสิ่งบางอย่างปกปิด อารมณ์ร้อนนะสิ่งที่คุณมองเขาเนี่ยนะคะ จริงๆเขาเป็นคนที่สู้นะคะ คุณบอกว่าเขาเป็นคนพยายามแต่ในมุมมองที่คุณมองเขาหมอมองเห็นถึงสถานการณ์ที่บล็อกมากกว่า การบล็อกการปิดกั้นการเลิกพยายามอารมณ์ร้อนหรือหัวเสียหรือคนที่โมโหนะคะคนที่หลบหลีกออกไปหรือมีอะไรที่ปิดบังลับลวงพรางนะคะไม่พอใจอะไรสิ่งนี้หรือคุณกำลังคิดว่าคนคนนี้ทรยศหักหลังคุณไม่สนใจเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะหรือมีคนอื่นที่หมายตาที่ต้องเลือก หรือตัวเลือกอะไรสิ่งนี้คุณไม่ไว้วางใจนะคะคุณมองแบบนี้เนาะ ทีนี้พลังงานตัวตนของเขา Knight of Pentacles เนี่ยนะคะคนคนนี้สิ่งที่พลังงานของเขาเป็นเขาน่าจะโฟกัสที่ตัวเองแล้วก็ไม่ทำอะไรอาจจะโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินของเขาหยุดนิ่ง นะคะคิดอะไรอยู่ได้ด้วยตนเองไม่ทำงานในความสัมพันธ์เป็นคนช้า น่าจะมีพลังงานของพฤษภอะไรสิ่งเนี้ยหมอเห็นสถานการณ์นี้นะพฤษภคนเกิดเดือนพฤษภาคมที่มังกรอาจจะไปข้องเกี่ยวด้วย จริงๆคุณบอกว่าคนคนนี้เขาเป็นคนเก่งนะคะเขาเป็นคนฉลาดและเขาก็พูดจาอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือพฤติกรรมบางอย่างที่มีอะไรปิดบังซ่อนเร้น บางคนคนนี้บล็อกคุณไปแล้วหรือคุณอาจจะมองว่าเขาไม่ได้พยายามในความสัมพันธ์ที่จะให้ความสัมพันธ์เนี้ยขยับพัฒนาไปหรือว่าความสัมพันธ์เนี้ย เขาปกปิด นะก็คือให้ความสัมพันธ์เป็นแบบซ่อนเร้นปิดบังไว้เขาไม่พยายามที่จะเปิดเผยหรือขยับความสัมพันธ์ที่ขึ้นไปอีก step หนึ่งในอนาคตเนี่ยคุณก็มองแบบนี้นะคะจริงๆความรู้สึกของเขาเนี่ยนะคะ เขาบอกว่านานๆนะคะ นะเขาอยากจะพูดคุยหรือติดต่อสื่อสารกับคุณหรืออาจจะมาเจอหน้าคุณหรือร่วมงานเป็นกลุ่มหมอมองเห็นถึงสถานการณ์นั้นเช่นเขาอาจจะไปทำอะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับการดำเนินชีวิตของเขาความมั่นคงเงินงานหรืออะไรก็แล้วแต่ยังไม่อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปมากกว่านี้แต่นานๆทีอาจจะอยากมาเจอหน้าคุณหรือพูดคุยกับคุณสักครั้งนะคะคล้ายๆเป็นสิ่งนั้นนะ ความสัมพันธ์นี้ในความรู้สึกนะคะมันเหมือนว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่เขาอะยังซ่อนความรู้สึกที่มีกับคุณไว้นะซ่อนความรู้สึกไว้ อย่างเช่นนะเขาสนใจคุณเขาอยากจะกลับมาเจอคุณหรืออยากจะกลับมาพูดคุยติดต่อสื่อสารหรือส่งข้อความ แต่จริงๆเขาก็เลยรู้สึกว่ามันอาจจะไม่สมควร เช่นเขาอยากได้ความสัมพันธ์ที่ยังมีความรู้สึกพูดคุยกับใครสักคนหนึ่งแต่ยังไม่อยากแต่งงานนะหรือยังไม่อยากจะบอกให้โลกภายนอกรู้ว่าฉันมีแฟนเป็นเธอแต่ฉันอยากจะเชื่อมโยงติดต่อสื่อสารหรืออยากจะมาเจอหน้าโดยที่ไม่มี ไม่มีอะไรมาเป็นกฎเกณฑ์บังคับอะนะคะเหมือนว่าอยากจะกลับมาพูดคุยแต่ยังไม่ได้อยากจะบอกใครว่าฉันจะเริ่มต้นมีความรักความสัมพันธ์เช่นพูดคุยทำความรู้จักหรือมีความคิดถึงหรือนานๆมาเจอทีหนึ่งโดยที่ไม่จำกัดว่าคุณอาจจะติดต่อสื่อสารกับใครก็ได้หรือเขาอาจจะติดต่อสื่อสารกับใครก็ได้แต่เขายังอยากมีคุณอยู่นะคะก็คือคุณซ่อนอยู่ในความรู้สึกของเขานั่นแหละนะคะที่คุณอาจจะไม่รู้ คุณอาจจะไม่รู้ว่าเขาคิดถึงคุณอยู่เหมือนกันแต่เขาอาจจะไม่ได้โทรหาแล้วไม่ได้ส่งข้อความแล้วไม่ได้คุยแล้วไม่ได้แสดงออกความรู้สึกคือการปิดบังซ่อนเร้นไว้เพราะคนนี้กำลังลังเลใจหรือไม่แน่ใจนะคะไม่แน่ใจว่า ในความเป็นจริงเนี่ยนะคะ คือเขาปกป้องตัวของเขาเอง ป้องกันความเสียใจนะถ้าสมมติว่าคุยหรือคบแบบเปิดเผยไปแล้ว เขารู้สึกว่ามันอาจจะเป็นความกังวลมีความไม่สบายใจนะคะระยะน่าจะเป็นระยะทางหรือระยะห่างก็ได้และเขาก็คิดว่า มันจะมีความหวังไหมที่ความสัมพันธ์นี้จะประสบความสำเร็จแต่ถ้าความรู้สึกจริงๆคนนี้ชอบคุณหรือรักคุณไปแล้วในการพูดคุย ถามว่าอยากจะกลับมาพูดคุยต่อไหมใช่ถ้าสมมุติว่าคุณกับเขาเคยร่วมงานหรือเคยติดต่อสื่อสารเขาก็อยากจะกลับมาพูดคุยหรือติดต่อสื่อสารเพื่อเป็นการเหมือนการกลับมาเริ่มนะคะ การกลับมาเริ่มใหม่หลังจากที่คุณและเขาน่าจะไม่ได้พูดคุยติดต่อสื่อสารมาอาจจะเป็น4ชั่วโมง4วัน4เดือนอะไรสิ่งนี้ได้ด้วยคือ แต่ต่างคนต่างพยายามควบคุม แล้วก็ยึดอีโก้ของตัวเองว่า อาจจะคิดเหมือนกันนะคะเช่นคิดเหมือนกันเนี่ยมันก็อาจจะไม่ดีนะคะ เช่นถ้าคิดว่า ถ้าคุณรักเขาคุณอาจจะโทรหาเขา นะหรือนะคะบางคนอาจจะบล็อกไปเขาบล็อกคุณหรือคุณบล็อกเขาแล้วก็อาจจะคิดว่าถ้า คุณก็คิดว่าถ้าเขารักคุณเขาคงไม่บล็อกหรือเขาคงโทรหาคุณแล้วต่างคนต่างคิดสิ่งนี้นะคะ คือต่างคนต่างพยายามควบคุมให้อารมณ์ความรู้สึก นะไม่ทำตามอารมณ์ความรู้สึกควบคุมไว้ว่า เหมือนเราจะแพ้เราจะยอมใจอ่อนอีโก้ของเรา นะมาพูดกับเราว่า ฉันทรนงองอาจอยู่ได้ด้วยตนเองพลังงานไพ่สองสำรับเนี่ยที่ขึ้นมาวันนี้คือเป็นไพ่ Strength เลยนะคะคุณก็ Strength เขาก็ Strength ที่ซ่อนไว้ในใต้สำรับ แต่ในความเป็นจริงอ่ะคุณอยากจะกลับไปใกล้ชิดหรือพูดคุยหรือเป็นในลักษณะเดิมที่เกิดขึ้นในอดีตนะคนคนนี้ก็เหมือนกันแต่ทีนี้บางทีคุณก็อาจจะคิดหรือพูดว่า ถึงกลับไปเหมือนเดิมเราก็เหมือนลดศักดิ์ศรีของตัวเองไปทำบางสิ่งบางอย่างถ้าเขาไม่ต้องการฉลาดนะคุณก็คิดสิ่งนี้คุณก็เลยไม่ได้ทำอะไรใช่ค่ะมันก็เป็นสิ่งนั้นแหละ ทีนี้ สิ่งที่ซ่อนไว้ในคนคนนี้นะคะจริงๆอ่ะมันเหมือนว่าเขาอ่ะ เหมือนคนที่กำลังเหมือนบาดเจ็บหมอบอกแล้วว่าเขาพลังงานหรือแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยมันหมดนะคะเขาต้องการความรู้สึกหรือความรักหรือการพูดคุยนิดหน่อยในการพูดคุยหรือติดต่อสื่อสารเนี่ยนะคะแต่ทีนี้คนนี้ก็ไม่มั่นใจว่าเขาอะนะจะสามารถทำสิ่งนั้นได้ไหมมันเหมือนการสร้างกำแพงใจของตัวเองเพื่อไม่ให้ตัวเองอะนะบาดเจ็บไปมากกว่านี้เพราะว่าตอนนี้เหมือนรู้สึกไปแล้วแต่ถ้ากลับไปทำงานในความสัมพันธ์เช่นเขาโทรหาคุณเขาอยากรักคุณเขาอยากเริ่มต้นใหม่เขารู้สึกเหมือนว่าตัวเขาอะอ่อนแอและต้องพึ่งพิงพลังงาน นะการดูแลเอาใจใส่จากคุณหรือแบตเตอรี่จากคุณทีนี้มันก็เลยทำให้เขารู้สึกเหมือนว่าถ้าเขาเป็นสิ่งนี้ถ้าคุณปฏิเสธเขา นะเขาจะเป็นฝ่ายแพ้หรือพ่ายแพ้อะไรสิ่งนี้นะคะ มันเป็นสิ่งที่เหมือน ตัวคุณอะกำลังสอนอีโก้ของเขา นะข้อความนี้มันอาจจะสะท้อนมาถึงคุณได้ด้วยเช่นกันเช่นเรากำลังรู้สึกว่าอีโก้ของเราทำลายความรักครั้งนี้ นะความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เพื่อเป็นการปกป้องใจตัวเองว่าไม่ต้องการความรักจริงๆพวกคุณต้องการความรักนะคะก็คือต้องการคนอีกคนหนึ่งที่ทำให้เรามีความสุขรู้สึกชุ่มชื่นใจนะคะมีความสุขหรือมีความหวังใหม่ขึ้นอีกครั้งหนึ่ง เป็นคนที่ทั้งคู่บาดเจ็บเสียใจเกี่ยวกับเรื่องความรักและก็ไม่เชื่อถือหรือไม่เชื่อเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์แน่นอนแหละเมื่อกี้ที่หมอบอกไปคุณเป็นมังกรคุณเป็นพลังงานธาตุดินคนคนนั้นถ้าเป็นพลังงานของพฤษภบางทีไม่จำเป็นจะต้องเกิด เดือนพฤษภาคมนะคะคือไม่มีพลังงานของความมั่นคงมั่งคั่งแล้วก็คิดว่า มนุษย์เราจะอยู่ได้ด้วยความรวยความมีอำนาจใช่ไหมคะมีเงินทองหรืออะไรสิ่งนี้แล้วก็ให้ฉันมั่นคงหรือเชื่อว่ามันปลอดภัยในการดำเนินชีวิตแต่คุณจะไม่เชื่อเรื่องอารมณ์ความรู้สึกหรือความรักเพราะว่าคุณเคยผิดหวังเสียใจหรือเคยโดนคนทำร้ายนะคะทรยศหักหลังมาเอาทรัพยากรของคุณไปเช่นคนในครอบครัวของคุณมักจะเอาแต่เงินของคุณไม่ได้รักคุณจริงใครบางคนที่เข้ามาในชีวิตคุณก็มาเอาแต่เงินของคุณอะไรสิ่งนี้นะคะคุณก็เลยคิดว่าคนที่จะรักเราจริงๆอ่ะมันไม่มีหวังหรอกไม่มีหวังที่จะทำให้ความรักเขาจะเอามาให้ฉันเขามักจะมาของฉันมากกว่าเราก็เลยรู้สึกเหมือนว่าไม่อยากจะมีความรักนะหมอมองเห็นถึงสิ่งนี้ถ้าถามว่า คุณทั้งคู่อ่ะกำลังอยาก จะเจอกันและกันหรือมีกันและกันเพื่อมาเยียวยาใจกันและกันนะคะจริงๆความสัมพันธ์เนี้ยมันจะต้องเป็นความสบายใจคุณจะต้อง เอาบางสิ่งบางอย่าง ในอดีตที่คุณเคยเจอหรือคุณรู้สึกเหมือนว่าไม่เชื่อใจนะคะคือเหมือนว่าให้คุยแบบผิวเผินที่เราสบายใจไม่ต้องคาดหวังความสัมพันธ์ที่มันต้องมั่นคงมันต้องปลอดภัยและคนคนนี้ต้องเป็นแบบนี้ตลอดเวลามันไม่สามารถเป็นสิ่งนั้นได้นะคะเพราะว่าอารมณ์ความรู้สึกหรือการกระทำของคนเราเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนไปได้นะคะตามความรู้สึกที่มนุษย์เรามี แต่ทีนี้ราศีมังกรลัคนามังกรคุณต้องการความมั่นคงที่ว่าผู้ชายคนนี้หรือผู้หญิงคนนี้รู้จักฉันในวันแรกมันเป็นแบบไหนมันก็ต้องเป็นแบบนั้นที่ซื่อสัตย์มั่นคงอยู่ตลอดไปไม่สามารถมีความเปลี่ยนแปลงได้ฉันถึงจะเชื่อใจหรือบุคคลคนนี้เป็นสิ่งนั้นนะคะเพราะเขาเป็น Knight of Pentacles คือไม่ชอบความเปลี่ยนแปลงถ้าวันนี้เธอทำสิ่งนี้ให้ฉันเธอก็ต้องทำถ้าเธอไม่ทำอีกฉันรู้สึกไม่มั่นคงนะคะเพราะว่าเหมือนกำลังจะบอกว่า เขาไม่สมควรได้รับความรักถ้าคุณมีทีท่าทำหรือไม่ทำบางอย่างที่เปลี่ยนไปเขาก็เลยไม่เชื่อมั่นนะจริงๆคนคนนี้อยากจะมาพูดคุยหรือจะกลับมาง้อแต่ก็คิดว่าคุณอาจจะเปลี่ยนไปแล้วนะมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้ไม่ได้จบหรือค้างคาใจคือต่างคนต่างรออยู่ในที่ของตัวเองต่างคนต่างรอกันและกันอยู่ในที่ของตัวเองโดยที่ไม่ได้ทำอะไรแล้วก็คิดว่า มันคงจะมีปาฏิหาริย์เทพเจ้าคงจะ <laughs> หรือคิวปิดคงจะไปยิงศรให้เขามาทำอะไรบางอย่างหรือให้ฉันทำอะไรบางอย่างในมุมมองที่ความคิดที่เปลี่ยนไปมันไม่ได้เป็นสิ่งนั้นเลยค่ะนะคะบางครั้งเราต้องถามตัวเราเองว่า ถ้าเราได้อะไรบางอย่างหรือเราสู้อะไรบางอย่างเพื่อพิสูจน์นะคะอะไรบางอย่างว่ามันเป็นจริงไหมหรือจะสู้เพื่อความรักหรือทำลายอัตตาอีโก้ของตัวตนของตนเองเพื่อให้ได้รับความรักเนี่ยนะมันเป็นยังไงนะคะเพื่อความรัก เพื่อเราจะได้รู้ว่าที่เราไม่สมหวังเพราะเราเป็นสิ่งนี้มันเป็นตัวตนที่อัดแน่นนะพวกคุณไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะทั้งพฤษภหรือมังกรคนพลังงานที่คุณไปข้องเกี่ยวหรือคนที่เป็นลัคนาราศีสิงห์ก็ได้ที่คุณไปข้องเกี่ยวก็คือการมีอัตตาอีโก้ตัวตนคือยอมเจ็บปวดเสียใจแล้วก็ไม่ยอมปรับเปลี่ยนอะไรในความเชื่อหรือยึดอัตตาอีโก้ตัวตนจะอยู่ตัวเองด้วยความทรนงในความโดดเดี่ยวอะไรสิ่งนี้หมอเห็นถึงพลังงานของความโดดเดี่ยวในการยึดมั่นถือมั่นอารมณ์ของตัวเองแล้วก็คิดว่าฉันอยู่ได้โดยที่ไม่มีแกอะไรสิ่งนี้หมอเห็นถึงสิ่งนี้พลังงานนี้มาสะท้อนทั้งคุณและเขาสิ่งที่หมอมองอย่างเป็นกลางนะคะเอาละค่ะเนาะน่าจะประมาณนี้นะครึ่งแรกของเดือนสิงหาคมนะคะชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะคลิปนี้หมอแจนไปก่อนนะคะขอบคุณที่สนับสนุนและสมัครสมาชิกช่องส่วนใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวก็โอนยอดก่อนแอดไลน์ ID โปรดอ่านรายละเอียดให้เข้าใจครบถ้วนก่อนนะคะเอาละค่ะคลิปนี้หมอแจนไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ